สวัสดีครับ พบกับงองแงงทีวีชาแนลฮะ วันนี้จะมารีวิวรถนะ มารีวิวรถกันดีกว่ารถที่ทำงานอยู่นะ มาคอยดูรถกันเนาะ ว่ารถที่ขับอยู่ เพราะว่าเราขับรถให้นาย ขับรถให้ผู้บริหาร รถคันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วรถยี่ห้ออะไรนะ นี่ครับรถเราที่เราขับอยู่ แต่รถคันนี้เป็นรถ spare นะฮะรถ spare หวยออกไปแล้วงวดที่แล้วฮะ ไม่ได้ซื้อ แคมรี่ รถที่เราขับ อยู่นะฮะ เสียดายมากนะครับ เสียดายเลขท้ายฮะ272ฮะ ออกเมื่องวดที่แล้ว รถเราก็ประมาณนี้ ที่เราขับอยู่ ก็อยู่ในที่ทำงาน อำนวยความสะดวกก็ ไม่มีอะไรมากก็จะมีอย่างนี้ นะ อันนี้ก็หมอนเรา เอาไว้หนุนหัวฮะเอาไว้หนุนหัว เวลานั่งเล่นหรืออะไรรอนายอยู่ในรถอะไรฮะ รถก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะได้รถคันของเราแล้ววันพรุ่งนี้นะรถพรุ่งนี้เราถึงจะได้รถนะฮะ วันนี้มารีวิวรถกันดีกว่า นะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดไลค์ก็ยังดีครับ ขอบคุณครับ